คุณกำลังฟัง The EdiTor Podcast สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับ Editor Podcast จาก EP เมื่อวานนี้ที่เราคุยกันเรื่องเป็ดเหลืองไปสนุกสนานไม่น้อย ได้รับความนิยมใน Blockdit สูงมากยอดวิวประมาณ 1,000 กว่าวิวแล้ว มาวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องแรง เช่นเดียวกันแต่เบากว่าเมื่อวานหน่อยหนึ่งเป็นเรื่องของการบริหารเศรษฐกิจของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หลังจากที่ท่านเอ่อดำรงตำแหน่งนายกมาย่างเข้าสู่ปีที่ 7 แล้วนะฮะ มีหลายต่อหลายการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แกทำอย่างปัจจุบันนี้ก็ทำโครงการครึ่งคนละครึ่งใช่ไหมฮะทำโครงการคนละครึ่ง จนมีอดีตนักการเมืองท่านหนึ่งนะครับ นั่นก็คือคุณกรณ์จาติกวณิชนะฮะอันนี้เอาผมเอามาจากเว็บไซต์ประชาชาติธุรกิจนะครับเขาก็ออกมาติงโครงการคนละครึ่งนะฮะโดยบอกว่าประชาชนหลายคนเข้าไม่ถึงสิทธิ์ ส่วนร้านค้านั้นหมุนเงินไม่ทัน และเขาก็ชมเหมือนกันนะฮะชมว่าเงินรั่วไหลน้อย เงินไม่ผ่านมือนักการเมืองหรือข้าราชการ วันนี้ครับเหมือนเดิมครับ ผมอยู่กับทั้งสองท่านเหมือนเดิม ผมขอเรียก ผมขอเรียกว่าอาจารย์ A กับอาจารย์ B แล้วกัน ขอสงวนนามไว้ก่อน
ครับครับ
เอาเลยครับตามชอบ
นะฮะ <laughs> จากจากข้อมูลที่คุณกรณ์ให้มานั้น อาจารย์ A กับอาจารย์ B คิดยังไงบ้างครับ
ให้เกียรติอาจารย์เอเริ่มก่อนแล้วกันครับ
อ่าเริ่มที่อาจารย์ A ก่อนก็ได้ครับ
ครับคุณกรณ์เนี่ยท่านก็เป็นอดีตรัฐมนตรีคลังนะ พื้นฐานอะไรต่างๆของท่านนี่ก็มาจากวงการที่เราเรียกกันว่าพวกมนุษย์ทองคำนะในอดีตเนี่ยมนุษย์ทองคำเนี่ยเราเป็นศัพท์ที่ใช้เรียกกับคนที่อยู่ในวงการค้าหุ้น
ครับ
นะครับ ค้ากระดาษค้าโภคภัณฑ์เนี่ยเราเรียกว่า
อืม
อืม
มนุษย์ทองคำนะครับ แล้วก็มีคำหนึ่งที่มันเป็น character ที่สอดคล้องกับตัวคุณกรณ์มากก็คือคำว่ายัปปี้
ยัปปี้
ครับ
แหม่
แหมคุณจะไปสลับนะไม่ได้นะ
สองแง่สองงามเลย
สลับมานี่เป็นเรื่องเลยนะฮะเอออย่าไปสลับ
อ่า ยัปปี้เนี่ยมันมาจากคำว่า Y U P P Y นะฮะ
Y U P P Y ยัปปี้
อ่ายัปปี้ Y นี่ก็คือ young
ครับ
แปลว่าคนหนุ่ม
ครับ
นะครับ U นี่ urban
อืม
urban นี่แปลว่าคนเมืองหลวง
อืม
ครับ
นะฮะตัว P อีก 2 ตัวอะไรไม่รู้ท่านที่สนใจก็ติดต่อ เอ้ยโทษโทษค้นหาได้เองนะฮะเราไม่ใช่รายการที่จะมาตีแผ่อะไรให้มันหมด
ครับ
แต่พูดถึงว่า character ของยัปปี้เนี่ยครับคือคนหนุ่มซึ่งเป็นคนเมืองหลวงนะครับ ประสบความสำเร็จดีเนี่ยมีสตังค์เยอะนะครับ ภาพลักษณ์เหล่านี้มันมันติดตัวคุณกรณ์มานะฮะแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ในเวลาที่คุณกรณ์เขาเป็นขุนคลังเนี่ยเขาก็มีความเป็นสากล
ครับ
นะครับ ติดต่อเรื่องเศรษฐกิจเมืองนอกอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะอ่านตลาดรู้ดูตลาดเป็นมีความเข้าใจนะครับ
ครับ
ภาพลักษณ์อันเนี้ยผมว่า ไม่เลวหรอกนะฮะแต่วันเนี้ยรู้สึกว่าจะมีปรากฏการณ์สำคัญอีกประการหนึ่งนะจันวีนะ
ครับ
ว่ายัปปี้อย่างคุณกรณ์เนี่ยไปเดินท่อมท่อมอยู่ตามบ้านนอก อันนี้เป็นยังไงฮะเรื่องพวกนี้
คือคุณกรณ์นะครับ ผมเรียนอาจารย์เอง่ายๆเลยครับเขาเนี่ยไม่อยากอยู่วงขัดแย้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตอนที่อยู่พรรคประชาธิปัตย์
อ่า
ความขัดแย้งภายในตัวเองก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่ง
อืม
แล้วยิ่งตอนนี้ยิ่งเป็นม็อบคนรุ่นใหม่เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยยิ่งไม่เข้าไปยุ่งใหญ่เลย
อืม
สังเกตเลยเรามีม็อบกันมาน่าจะสองเดือนได้แล้วนะฮะสองสองเดือนได้เนี่ย
ครับ
มีอยู่ครั้งเดียวครับที่คุณกรณ์มาพูดเรื่องของความความความไม่สงบ ที่เหลือไม่พูดอีกเลย
อืม
อืม
ระวังมากแต่พลิกไปป่าล้อมเมือง
อืม
ไปดูปัญหาของพี่น้องประชาชนที่เกิดขึ้น อย่างโครงการเนี้ยที่ TheEditor ตั้งตั้งตั้งประเด็นมาเรื่องของคนละครึ่งเนี่ย
ครับ
คุณกรณ์ไปเดินมาอยู่สามจังหวัด แล้วก็ลองเอาแอปคนละครึ่งเนี่ย
อืม
ไปถามชาวบ้าน
อืม
ก็ไปถามว่าได้ใช้กันไหมได้ใช้กันไหมชาวบ้านบอกไม่ได้ใช้ใช้ไม่เป็น
อืม
อืม
แต่ถามกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยได้ใช้หมด
อืม อืม
คนรุ่นใหม่ได้ใช้หมด คนกินข้าวที่กรุงเทพเนี่ยอย่างเมื่อวานผมไปกินเนี่ย
อืม
มีคนละครึ่งไหม
อืม
อืม
ร้านนี้จะมีคนละครึ่ง แต่ตามจังหวัดเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
อืม
ของเขาเนี่ยลงไปไปเอาคะแนนเสียงจากต่างจังหวัด
อืม
แล้วก็ไปบอกว่าเหมือนกับสัญญาประชาคมอ่ะ
อืม
อืม
ถ้ากลับมาใหม่สถิตินโยบายแบบนี้จะไม่เกิดความเหลื่อมล้ำ
อืม
อ๋อ
อีกมุมหนึ่งก็คือว่าแน่นอนนะครับ
อืม
ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลนี่ก็ต้องหาช่องโหว่
อืม
อืม
แต่การหาช่องโหว่ของคุณกรณ์เนี่ย ไม่ได้แบบว่ามองหน้ากันเสียไม่ติด
อ๋อ
ก็ยังชมว่าโครงการเนี้ยดี ดี
อืม
อ๋อ
นะที่รัฐบาลให้คนละครึ่งเนี่ยไปผลักดันผลักดันให้มันเศรษฐกิจหมุนจริง
อืม
อืม
มีการใช้จ่ายจริง แล้วก็ป้องกันเรื่องคอร์รัปชันเงินไม่ตกน้ำไม่ตกระหว่างทาง
อืม
เพราะว่ามันจ่ายตรงไปที่ประชาชนเลยเพราะ
ร้านอ่า
อืม
ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์
อืม
แต่อัดไปที่เรื่องของความเหลื่อมล้ำฝนตกไม่ทั่วฟ้า
อืม
อืม
ก็แน่นอนทั้งชมทั้งอัดนี่แหละครับ คุณกรณ์
นี่ผมถามหน่อยสิ คุณกรณ์เนี่ยกับคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเขาเขายังไงกันนะ
เขาเป็นเพื่อนรักกันมากครับ อาจารย์เอ
อืม
ผมเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งแล้วกันว่าทำไมคุณกรณ์ต้องลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์
เออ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 
เอออ่าเนี่ยน่าสนใจมาก
ทั้งทางที่
เออ
เฮ้ยในวันนั้นเนี่ยอภิสิทธิ์เขาต้องต้องออกอยู่แล้ว ไม่ใช่หัวหน้าพรรคแล้วต้องหาหัวหน้าพรรคใหม่
อืม
อืม
ก็มีคนชิง จุรินทร์ก็ชิงคนนั้นก็ชิง
อืม
คนนี้ก็ชิง
คุณกรณ์ก็น่าจะขึ้นชิงด้วยถ้าเขาอยู่
แต่ทำไมคุณกรณ์ไม่ชิง เพราะคุณจคุณกรณ์ชิงมีสิทธิ์เข้าวิน
อภิสิทธิ์ได้สิเออมันก็
อ่าสูง
แน่นอน
เป็นอ่ะสิ
แล้วอภิสิทธิ์ทำไง
อืม
คำสัญญาระหว่างเพื่อนนะครับ เขาพูดกันชัดเจนว่า ถ้าเพื่อนยังอยู่ด้วยกันพรรคเดียวกัน จะไม่มีวันเอาชนะเพื่อนและเป็นนายเพื่อน
โอ้
อืม
จึงเป็นที่มาว่าถ้าอภิสิทธิ์ยังอยู่พรรคพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยกรจะไม่แข่งเป็นหัวหน้าพรรคเลย
อืม
ถ้าวันนั้นอภิสิทธิ์ลาออกจากพรรค
อืม อืม
ไปแล้ว แล้วกรจะอยู่ประชาธิปัตย์
อืม
กรลงชิงหัวหน้าพรรคแน่นอน
อืม
มันก็เลยเป็นเหตุที่ว่าอภิสิทธิ์ไม่อยู่ลงเป็นสสแต่ดันไปร่วมรัฐบาลก็เลยลาออกจากสส
อืม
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 กรก็เลยเอาถ้าถ้าอยู่ประชาธิปัตย์อยู่ ก็คงอยู่ได้แค่นี้
อืม
เลยตัดสินใจลาออกจากพรรคดีกว่า แยกทางจากคุณมาร์คเพื่อไปตั้งพรรคใหม่หนทางสู่ตำแหน่ง
อืม
ดวงดาว
ทางการเมือง
อืม
ซึ่งเขาก็มีสิทธิ์วันนี้วันนี้บ้านเมืองมันหันหน้าชนกันแล้วอ่ะ
เห็นมีใครตามไปด้วยคนนะลูกชายของดรสุภชัยหรือยังไง
เอาใช่ครับใช่ครับยังตามอยู่
อืมอืม
พรรคกล้านี่น่าสนใจนะอาจารย์ เพราะว่าที่ผมบอกว่าน่าสนใจคือวันเนี้ยเขาเอาคนรุ่นใหม่ทั้งสตาร์ทอัพบ้างไม่สตาร์ทอัพบ้างลูกหลาน
อ่า
อดีตคนดังตำแหน่งดัง ๆหลาย
อืม
ๆ คนอย่างเงี้ยเข้าไปร่วมทีมเป็น dream team ของเขาเนี่ย ก็น่าสนใจ เป็นทีมเศรษฐกิจที่ดีพอควรเลย แต่ผมกลัวเขาจะสับขาหลอกอะสิ
หลอกใครอ่ะ
ก็น่าจะหลอกนักการเมืองหลอกประชาชนด้วยกันก็ได้
หลอกตัวเอง
อืมหลอกตัวเองไหม
แน่ ถึงเวลาถึงเวลาเลขาธิการอาจจะไม่ใช่คนที่เป็นซีอเครื่องบินก็ได้
อื
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าตัวจริงอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้
ม
หรือจะไปคุยกับนักการเมืองคนอื่นก็ได้
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็มีคนคุยนะ
อืม
ก็แอบไปคุยกับอาแปะใจดีอยู่
อืม
อื
อืม
มอ๋อมีมีการปฏิบัติการเดินทางกันอยู่นะ ในเส้นทางยาวไกลแห่งการเมืองนี้นะนะ
ไอ้ตีก็ตีกันไป
อืม
ไอ้หวงอำนาจก็หวงกันไป
อืม
ไอ้กลุ่มคนที่อยู่นอกอยู่นอกสมการ
เตรียมตัว
อืม
เตรียมตัว
ไอ้พวกเตรียมชุดเตรียมเนี่ย
อ่า
อืม
ชุดเตรียมก็มีการเจรจาเจรจาเจรจากันเกิดขึ้น
เหรอได้ได้ถามจิ้งจกตัวใหญ่เขามั่งยังนะ ว่าว่ามีการใครเริ่มเจอะไรกับใครมั่งไม่รู้นะ
โอ้ยิ่งจบตัวใหญ่เนี่ยผมก็ไปถามมานะ
อ่า
ก็มีมีเจมีเจฮะ อย่างอย่างคุณกรณ์เนี่ยแน่นอนเขาก็มีมีเจมีเจรจากับหนึ่งในสี่กุมารอ่ะ
ฮะ
อ๋อ
หนึ่งในสี่กุมารที่ก้าวออกจากพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ครับก็มีไปคุย
ใครก้าวออกจากใคร
ใครกล้าออกจากใครนี่ผมคิดว่าจังหวะมันได้
อ่าอ่า
คือผมว่านะสี่กุมารเขาก็คิดคิดคิดแล้วแหละว่าออกดีกว่าเพราะอยู่ยังไงก็ ก็โดน
ไม่โอเค
เพราะเศรษฐกิจวันนี้เป็นใครเป็นก็โดนด่า
อืม
อืมอืม
ใช่
ใครเป็นก็โดนด่า
อืมอืมอันนี้ถ้าเราจับมาเทียบกัน ระหว่างพรรคกล้าเนี่ยนะครับ ที่กำลังจะขับเคลื่อนไปสู่ดวงดาวเนี่ย แล้วก็ทีมเศรษฐกิจของท่านเอกประยุทธ์ที่ผ่านๆมาเนี่ยที่เอลิกท่านนี่ก็ไม่ได้เชียร์นะ <laughs> พูดกันตามข่าวนะก็คือให้เกียรตินะฮะ
อืม
วิเคราะห์กันยังไงไม่รู้ วันนี้เห็นมีประชุมทีมเศรษฐกิจใช่ไหมเป็นไง
เมื่อสองอาทิตย์ก่อนสองสองสามอาทิตย์ก่อนเขาอยู่ๆนายกเขาก็เรียกประชุมทีมเศรษฐกิจทีมกุนซือ
เหรอฮะ อืม อืม
ผมพูดชื่อก่อนดีกว่า
อืม
กุนซือที่นายกเรียกผมก็คิดว่าจะเรียกกระทรวงเศรษฐกิจทั้งหมดมาคุย ดันมีอยู่ไม่กี่คนเอง มีท่านอาคม
เติมพิยาภัยศิษย์
ครับ ม
อืมี
สุพัฒน์พงษ์ท่านสุพัฒน์พงษ์
รองนายกด้วย
ครับแล้วก็มีท่านสันติ
พร้อมพัฒน์ของเรา
ผอมพัฒน์
ความพัน
ก็ดูดูจากรายชื่อแล้ว อาจารย์อาจารย์เอฮะ
คุยกันสามคน
คุยกันสามคน คุยกันสามคน นี่คือทีมเศรษฐกิจของพลเอกประยุทธ์
โอ้ตายนาทีนี้
มีแค่นี้มีแค่สามคนเองเหรอฮะตอนนี้
มันเหลือมันเหลือแค่นี้ มีแค่จริงๆ ถ้าพูดถึงทีมเศรษฐกิจเนี่ยเขามีทีมเขาแค่สามคนแต่กระทรวงเศรษฐกิจเนี่ยมันมีเยอะ
อ่า มีเยอะ
เรียกมาไม่ได้
เอาเหรออ๋อรักรักกันมากเลยเรียกกันมาไม่ได้เลย
เรียกกันมาไม่ได้ก็ได้แค่เนี่ยเรียกมาอยู่สามคนคุยกัน
อืม
นี่ถ้าเราจะก้าวข้ามพลเอกประยุทธ์ไปเนี่ย เรามองมามองไปอีกสักช็อตหนึ่งเนี่ยได้ไหมฮะว่า ถ้าเสร็จภารกิจของพลเอกประยุทธ์แล้วเนี่ย ท่านกลับกรมกองอ่ะซึ่งท่านก็เหนื่อยแล้วก็โทรมเต็มที่แล้ว ท่านก็หงุดหงิดมากแล้วเนี่ย ปัญหาเศรษฐกิจของเราเนี่ย ถ้าเราตั้งว่ามีคุณกรณ์มีอะไรเนี่ย องค์ประกอบที่จะทำให้ครบสมบูรณ์ แล้วก็พาประเทศเราก้าวขึ้นมาจากหล่มเนี่ยจันว่ากันยังไงดีเรื่องนี้
ผมว่านะ อันนี้ไม่ได้เชียร์ใครนะ เพราะว่าไอคนที่พูดก็ไม่ลงไปเล่น ไอคนที่เล่นก็ไม่พูด
เอ้ยเรื่องนี้สำคัญนะประเทศเรา
อืม
ด่าเช็ดเลยไอ้นั่น
อืม
อืม
บริหารเศรษฐกิจไม่ได้ แต่ไม่ลงไปเล่น
อืม
แต่เท่าที่มองเนี่ยผมมองว่าตัวมาเอ่อหมากหลายหมากหรือตัวละครหลายตัวละครที่เหมาะที่จะทำเศรษฐกิจบริหารเศรษฐกิจต่อเนี่ย ทีมชุดเดิมอ่ะก็มีประสิทธิภาพนะอาจารย์เอ
ดรสมคิด
โอ้ยนั่นเขาคิดอย่างเดียว
นั่นน่ะสิแต่นี้เราเราเรามาดูองค์ประกอบท่านสี่กุมารเนี่ย
ถ้าท่านสี่กุมารเนี่ยผมมองที่เป็นพราวที่สุดเลยนะฮะที่ที่ดูแลวทำงานเห็นจริง
มีใครมา อืม
ๆ เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นพ่อค้า
อืม อืม
คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์
อืม
สี่กุมารนี่ก็ประกอบดรสมคิด
สี่กุมารสี่สี่กุมารเนี่ยดรอุตมะ
นะ อ่าดรอุตมะ
ดรสมคิด
ดรสมคิด
เอ้ยไม่ใช่ครับเออดรสุเมธเมสินทรี
สุวิทย์สุวิทย์สิดร
สุวิทย์สุวิทย์
สุวิทย์
สุวิทย์
สุวิทย์เม
สุวิทย์
คนละที่เออ
สินทรี กอบศักดิ์ภูตระกูล
อืม
แล้วก็สนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์
อ๋อ ทุกคนเป็นด็อกเตอร์หมด
เป็นด็อกเตอร์หมดแต่มี
มีท่านสนธิรัตน์เขาไม่ได้เป็น
สนธิรัตน์ไม่ได้เป็นผมก็เลยเรียกว่าพ่อค้า
อืม
เออก็แสดงว่าเทียบดูแล้วสัดส่วนของด็อกเตอร์ที่ผมชอบคิดว่าเป็นพวก thinker นะ think คือเป็นนักคิดอะเมื่อวานเราพูดเรื่องนักคิดแปลนะ
อ่าครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
เนี่ยเนี่ย thinker เนี่ยด็อกเตอร์เนี่ยท่านก็เป็นนักคิดเนี่ยนะแสดงว่ามีสัดส่วนของนักคิดเนี่ยด็อกเตอร์สี่สี่คน
อืม
ด็อกเตอร์สี่คน
อ่าสามคนนะไม่นับด็อกเตอร์สมคิดอะนะ
ครับ
แล้วก็มีท่านสนธิรัตน์ซึ่งเป็นพ่อค้าเป็นคน
เป็นพ่อค้า
ผมผมอยากจะเรียกแกว่า doer นะ
คนทำ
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 โอ้
นั้นเนี่ยมีเรามีสัดส่วนนักคิดสามคนทำหนึ่งเนี่ยอัตราส่วนเนี่ยยี่ห้าเปอร์เซ็นต์คนทำนะเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คนคิด ผมว่าถ้าอย่างนี้ขับเคลื่อนยากนะ
อืม
ยาก
แต่ถ้าสมการกลับทิศกันเนี่ยนะฮะคนคิดสักยี่ห้า
คนทำ
คนทำสักเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
อืม
ใช่ไหม
อันเนี้ยผมว่าพุ่งเลย
เนี่ยแล้วเสร็จแล้วพอเราไปดูทีมคุณกรณ์นะเมื่อกี้เนี่ยคุณกรณ์ใช่ไหมก็เหมือนเป็น thinker นะ
ครับ
ท่านที่ติดตามมาเนี่ยด็อกเตอร์อะไรอีกท่านเนี่ย
ก็ thinker
ท่านก็ thinker นะทีมคุณกรณ์เนี่ยทำยังไงจะให้เพิ่ม doer เข้าไป ให้มากในสัดส่วนที่มากเออเพื่อให้มันเคลื่อนได้
ผม ผมว่าผมว่าเขาต้องคิด
อืม
แต่การเมืองเนี่ยนะอาจารย์
อืม
ผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองสักเท่าไหร่หรอก แต่เท่าเท่าที่ทำงานมาแล้วมองเห็นนักการเมืองเนี่ย ส่วนใหญ่มันมันไม่ค่อยลงให้กัน
อีโก้เหรอ
ผลประโยชน์
เอาผลประโย
ประโยชน์
ชน์
ทรัพยากรมันมีน้อยอ่ะมันมีจำกัดมา
อืม อืม
กว่าใครพวกฉันฉันก็อยากเข้าพวกฉันฉันก็อยากเข้า
อืม
อืม
มันก็เลยอยากจะเป็นนายเสียหมด
อืม
ลงให้กันไม่ได้ไม่ได้มองบ้านเมืองปัญหาเป็นหลักหรอกแต่ถ้าวันเนี้ยบรรดาไอ้ที่ชุดเตรียมทั้งหลายแหล่ที่จะเข้าเข้าสู่สมการบริหารการเมืองเนี่ย
อ่า
อืม
ครับ
หันหน้าคุยกันได้
อืม
แล้วมองประเทศเป็นหลักเนี่ยทำไมล่ะคุณกรณ์ไม่คุยกับพี่สนธิรัตน์
เออเอ้ย
เข้า
อืม
เอ้ยคุณแนะนำประเด็นนี้สมการนี้เข้าท่านี่
มา เอาก็
อืม
คนนี้มันทางประเทศมันมันถึงทางตัน มันต้องหาคนที่มาช่วยกันแก้ปัญหา
อืม
คิดแล้วทำทำจริงแล้วกล้าทำด้วยทำไมผมต้องยกตัวอย่างคุณสนธิรัตน์เขาเป็นรัฐมนตรีที่น่าสนใจอาจารย์ อยู่ๆเป็นใครก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักเขาหรอกมันนั่งเก้าอี้สองกระทรวงแล้วสองสองกระทรวงที่ว่าในสองสมัย
อืม
สมัยรัฐบาลทหารนั่งนั่งพาณิชย์
อืม
อืม
สมัยเลือกตั้งกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นฟันเฟืองที่ทำให้เนี่ยท่านนายกเข้ามาเป็นนายกได้อีกรอบนึงเนี่ย ก็มานั่งพลังงานส้มหล่นมาก
เอ้ผมคลับคล้ายคลับคาว่าแกจบจุฬานะ รู้สึกจบมาทางวิทยาศาสตร์ด้วยซ้ำไป
ครับเห็นว่าอย่างนั้น
นะ เออ แล้วเออก็
ก็แล้วก็ทำในสิ่งที่คนไม่ค่อยกล้าทำ
อืม
อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างตอนอยู่พาณิชย์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเออขายออนไลน์ดิวกับอาลีบาบาก็เขา
อืม
แล้วในเรื่องของดึงค่ายากับค่ารักษาพยาบาลเป็นสินค้าควบคุม
เออเอ๊ะ อันอันนี้อันนี้ผมซาบซึ้งผมซาบซึ้งผมผมเห็นชัดเจนเลย
ฮะซึ่ง
ไอ้เรื่องเอาเอาค่ายาค่าพยาบาลเป็นสินค้าควบคุมเนี่ย
คือเขาทุบกันหลายครั้งมาก เพราะเอกโรงพยาบาลเอกชนไม่ยอมเพราะเขาเสียประโยชน์มาก
อืม อืม
แต่ก็สุดท้ายเขาก็ทำจนได้
อืม
ส่วนพลังงานเองเนี่ยมาถึงยุคพลังงานนี่เลย ผมเห็นชัดเจนเลย ก่อนที่โควิดนะครับอาจารย์
ครับ
ปาล์มน้ำมัน
เป็นยังไงปาล์มน้ำมัน
อืม
เขาดัน B10 ให้เป็นน้ำมันพื้นฐานของของประเทศ
เพื่อให้เกิดการนำน้ำมันปาล์ม
มาใช้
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 อืม
ปาล์มโลละห้าเอปาล์มปาล์มขึ้นมันราคาปาล์มขึ้นมาทันทีเลยห้าบาทนะอาจารย์
อืม อืม
ไม่ได้ไม่ได้น้อยลงจากเดิมเลยทำให้ชาวชาวสวนปาล์มก็ลืมตาอ้าปากขึ้นได้
อืม อื อืม
B10 นี่เห็นได้ชัด จริง ๆเขาจะทำให้สุดนะ ผมก็ดูเขาจะเอาบล็อกเชนมาจัดการเรื่อง
อืม
B10 อีก
อืมไอ้บอกเชนนี่คุณจรเขาเอ้ยคุณกรณ์เขาเทพเจ้าเลยนะ
อืม
เขาถนัดผมถ้าปลักกันได้นะ
อ่า
ผมว่าไปรอด
อื
เชียร์ไหมเชียร์เขาปักกันไหม
ม
เชียร์ผมเชียร์สุดเลยเพราะว่าประเทศมันไม่มีทางออกอ่ะ
เชียร์นะ อ่าใช่
ก็ร่วมมือกันเถอะ อีกนโยบายหนึ่งพลังงานที่เขากล้า ผมคิดว่าเขากล้าเพราะผมไม่เคยเห็นใครเขาทำช่วงโควิดครับอาจารย์
อะไรยังไง
ก็ลดค่าไฟ
อ๋อจริง
อ๋อ
อันนี้จริง
ชัดเจนมาก
อืม
มันมันเงินมันเยอะ
อืม
แล้วไม่รู้จะกี่โทษนะฮะกี่ตีน
อืม
เอางี้ดีกว่าไม่รู้จะกี่ตีนที่จะต้องระดมเขาแล้วเสี่ยงหนึ่งห้าเจ็ดอีกต่างหาก
อืม อืม
การตัดสินใจให้หน่วยงานของรัฐลดราคาใช่ไหมสินค้าและบริการของตัวเองเนี่ยใช่ไหมภาครัฐเสียประโยชน์นะ
สูญเสียประโยชน์ ครับ เสียประโยชน์เสี่ยงมากแต่ต้องทำ
หนึ่งห้าเจ็ดเสี่ยงนะ
อันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เอ้ยคนคนนี้เขาเป็นคนที่ทำจริงนะโดยที่ไม่ไม่ได้เกรงกลัวอะไรแต่ขอให้เกิดความถูกต้อง
เรื่องนี้ผมย้อนกลับไปคิดนะฮะวิกฤตเศรษฐกิจที่หนักหนามากของเราเนี่ยคือปี 240 ที่เราเรียกวิกฤตต้มยำกุ้งนะ
ครับ
ในเวลานั้นเนี่ยเขาตัดเงินเดือนข้าราชการนะคุณ
ครับ
อืม
อันนี้กำลังจะเทียบเคียงว่าคุณสนธิรัตน์เขาไปตัดค่าไฟใช่ไหม
ครับ
แล้วนายกอะไรในอดีตเนี่ยเขาตัดเงินเดือนข้าราชการ
เงินเดือน
แล้วนายกคนนี้
นายกลุงเราไม่ตัดเนี่ย
ไม่ไหน
ไม่ตัดแถมเพิ่มด้วยนะบางปี
จะไปตัดทำไมก็ฉัน
แต่ว่าเอ๊
เป็นราชการมาก่อน
หรือคุณลุงให้ความนับถือในความเป็นข้าราชการ เพราะว่าคุณลุงมาจากข้าราชการเปล่า
อืม
ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้น
อ่า
แล้วก็แล้วอย่างที่ TheEditor เขาตั้งคำถามว่าไอ้เศรษฐกิจไทยทำไมยังยังซบเซาอยู่
อืม
ดีจะดีก็ดีไม่สุด มันก็ไม่ได้คนคนก็ไม่ได้รวยขึ้น
อืม
ผมมองอย่างนี้เลยนะผู้นำประเทศไม่ได้ไม่ได้เกิดความลำบาก ไม่เคยมีความลำบากอาจารย์
อ๋อ
อืม
แกไม่ซาบซึ้งกับความลำบากใช่ไหม
ไม่เคยอย่างโควิดอยู่ช่วงโควิด เนี่ย เงินที่กู้มาเนี่ย จัดสรรดีหรือยังอันนั้นผมไม่กล้าล่วงก็ให้เขาผู้รู้เขาว่าไปแต่สิ่งที่เห็นสิ่งหนึ่งคือว่า
อืม
เขาเนี่ยไม่ได้เป็นนักธุรกิจ ไม่ได้เป็นไม่ได้เติบโตจากการทำงาน
ไม่เคยหมุนเงินไม่เคย
ไม่เคยหมุนเงิน
อืม
เลี้ยงลูกน้อง
ทุกเดือนเนี่ยมี
อืม
อืม
เงินเข้าบัญชีตลอดเวลาตลอดเวลา
auto ให้เวลาผ่านไปยังไงเงินเข้าใช่ไหมอืม
auto ยังไงเงินก็เข้า ไม่รู้ลดถึงความไม่มีกิน ผมเลยผมเลยมองว่ายัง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 แก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ถูกจุด
อืม อืม
แต่แต่ถามว่าเขาควบคุมโรคได้ดีไหมดี
เออนี่ต้องให้เครดิตเขาใช่ไหม
อ่าอันนี้ยอมรับ
ก็
editor เออ
ก็ทหารอะ
ใช่
ทหารควบคุมเก่งอยู่แล้วคุมจนโรคไม่ไม่ไม่แพร่ระบาดขึ้นแต่เศรษฐกิจมันไม่ใช่
อืม อืม
ก็ต้องดีอย่างไม่ดีอย่าง แต่ผมผมมองว่าวันเนี้ยมันก็ควรถึงเวลานะอาจารย์เอผมหาหาแนวร่วมดีกว่ามันหมดเวลาแล้ว
อืม ของการที่จะมาควบคุมตัวเศรษฐกิจเอาไว้ใช่ไหม
ถูกต้อง
อืม
มันหมดเวลาแล้ว
คือผมไม่ได้ไม่ได้โกรธเกลียดอะไรแกนะ ที่ว่า เอ้ยทำไมไม่ต่างเงินเดือนข้าราชการ ผมก็รู้ว่าข้าราชการก็เป็นขุมกำลังของของการบริหารราชการแผ่นดินนะนะ
ครับ
ครับ
แต่จุดที่มันสำคัญเนี่ย ผมคิดว่าท่านต้องลึกซึ้งกว่านี้ในทางเศรษฐกิจมั้ง ทำยังไงให้ข้าราชการที่ยังคงเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดียว ที่ยังมีรายได้มั่นคงถาวรอยู่เนี่ยได้ใช้จ่ายเงินเนี่ยออกไป
อืม
ให้มากที่สุดเท่าที่จะได้นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าถ้าผมพูดคำนี้คนอย่างคุณกรณ์จาติกวณิชเข้าใจ ถ้าคนอย่างคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นี่เข้าใจ เพราะอะไรครับ เพราะในทฤษฎีเศรษฐศาสตร์นั้นนะรายได้ของคนคนหนึ่งมันมาจากรายจ่ายของคนอีกคนหนึ่งเสมอ
ครับ
อืม
เช่นเด็กๆ ไปซื้อขนมกินเนี่ยก็รายได้มาจากพ่อแม่
พ่อแม่
พ่อแม่ก็ไปทำงานก็ได้ตังค์มาใช่ไหมฮะนายจ้างก็เป็นคนจ่ายให้พ่อแม่เขานายจ้างที่ได้มาก็เพราะว่าขายสินค้าได้นะเกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจอย่างนี้
ครับ ครับ
นี่วันนี้ไอ้นายจ้างที่เราพูดถึงกันเนี่ยมันพังภาพกันไปหมดแล้วนะ
ครับ
ไม่ต้องพูดถึงธุรกิจโรงแรมกับสายการบินหรอกนะ แต่ยังมีท่านที่ทำงานราชการเนี่ยที่ภารกิจลดลงกว่าเดิม สมมติว่าท่านต้องควบคุมเรื่องโรงแรมเนี่ยวันนี้ท่านไม่ต้องทำแล้ว เพราะมันไม่มีอะไรเข้ามาแล้วนะท่านก็เบาแล้วเอ๊ะตรงนี้จะทำไงท่านลื่นเริงดี
ไม่มีอะไรให้ควบคุมแล้ว
แล้วก็ให้ท่านหาทางใช้จ่ายให้ให้ออกมาเยอะหน่อย
ครับ
นะครับ จะเป็นโครงการกู้เงินอะไรต่างๆนี่อย่าไปรังเกียจเลยฮะดึงเงินจากกระเป๋าของท่านเนี่ยออกมาใช้ แล้วสุดท้ายนะฮะมันจะกลับไปเนี่ยถ้ามันหมุนได้สักเจ็ดรอบสิบรอบนะภาสงภาษีอะไรต่างๆ ที่จะเก็บจากการใช้จ่ายเนี่ยนะฮะสมมุติเขาไปซื้อไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเมื่อเมื่อกลางวันนี้ผมแวะไปทำธุระที่ห้างแห่งหนึ่งนะฮะข้างในห้างเนี่ยนะฮะลดราคาเครื่องปรับอากาศตู้เย็นเนี่ยลด
ครับ
30%ทุกชิ้นเลยนะ
ครับโอ้แสดงว่าไปนี่มีสัญญาณว่าไปไม่รอดนะอาจารย์ท่านละ
อ่า นะที่มันควบลงควบรวมอะไรกันเนี่ยป่ะเนี่ยนะที่ไปเนี่ย
อืม
นั้นทำยังไงฮะให้ท่านเหล่านี้เขาซื้อ คืออย่าไปตัดสินใจยากเลยซื้อแอร์เครื่องนึงอะซื้อเถอะนะเมื่อซื้อไปแล้วนะฮะโรงงานแอร์ได้ตังค์เนี่ยคนงานแอร์ได้ตังค์คนติดตั้งต่างๆ
อืม
ได้ตังค์เนี่ยรายจ่ายเขาเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเขาไปซื้อน้ำมันเติมรถรัฐบาลเก็บภาษีจากน้ำมันได้นะครับเขาเอาให้ลูกเขาลูกเขาซื้อขนมที่นั่นที่นี่กินเนี่ยนะฮะมีไอตัว
ครับ
VAT ตัวอะไรเกิดขึ้นเนี่ยสุดท้ายแล้ววนกลับก็จะได้มาเป็นรายจ่ายเอ่อขอโทษรายจ่ายเนี่ยจะจับมันก็เป็นเป็นรายได้ แล้วมาจ่ายเป็นเงินเดือนให้อีกอีกต่อหนึ่ง
ครับ
เป็นห่วงโซ่ไป
เป็นห่วงโซ่ไปนะไอ้ไอตัวกระตุ้นที่คุณกรณ์เขาว่าเนี่ยมันก็ไม่เลวหรอก แต่ว่ามันจะมันดีกว่านี้ได้ไหมผมเชื่อว่าระดับเขาเนี่ย
น่าจะคิดได้ดีกว่านี้
เขาหน้าที่ได้ดีกว่านี้
แต่เวทีนี้มันยังไม่ใช่เวทีเขา
ใช่ แต่ว่าผมคิดว่ามันจะต้องเตรียมการข้ามช็อตไปแล้ว เพราะว่าเวลานี้นะฮะอย่าไปรังเกียจท่านนายกประยุทธ์เขาเลย แต่ต้องหาคู่แข่งให้เขาครับ
อืม
อืม
ในระบบทางเศรษฐกิจเนี่ยมันมาจากว่าประสิทธิภาพสูงสุดมาจากการแข่งขัน เวลานี้ต่างฝ่ายต่างกักกันอยู่
อืม
ไม่เอาหมัดเด็ดออกมานะฮะปากก็บอกแต่ว่าต้องช่วยกันช่วยกัน แม่จะมาช่วยอะไรกันอะไรทางการเมืองมันก็ต้องทิ่มกันเป็นธรรมดาใช่ไหม
ไม่มีทางนะครับการเมือง
นั้นก็พลิกเกมซะนะฮะให้บังเกิดการแข่งขันกันขึ้น ว่าใครมีแนวทางทิศทางนโยบายอะไรต่างๆ ที่มันดีกว่าคือผมไม่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเวลามันมีคนจนกับคนรวยเนี่ยแล้วฝ่ายคนที่เขาจนเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ทุกคนมึงต้องถูกกระชากลงมาให้จนเหมือนกูให้หมด ผมผมไม่คิดอย่างนั้น
อืม
ครับ
ผมคิดว่าคนที่เขารวยแล้ว ที่น่ารังเกียจคือคนที่รวยแล้วอยู่เฉยๆแต่ถ้าคนที่รวยแล้วแล้วเอื้อมมือลงมา เออ มาดึงคนที่จนแล้วให้ยกขึ้นไปให้ได้รวย
ลืมตาได้
ไอ้อย่างนี้ก็เป็นคนรวยที่พอไหวนะใช้ได้นะคือมันมันไม่ใช่ว่าเรื่องเหลื่อมล้ำแล้วจะดึงให้ทุกคนเท่ากันหมด
อืม
โดยการทุบให้คนคนรวยถล่มลงมา หรือดึงคนจนทั้งหมด
ให้รวย
ให้รวยขึ้นไปเพราะต่างรวยเสมอหน้าแหมไอ้นั้นมันมัน
ก็เป็นไปไม่ได้ ต้องเสกแล้วล่ะ
เออไปมาได้ไปมาได้นะฮะ
ต้องเสกต้องเสกแล้วฮะ หมดเวลาจริงๆครับ รัฐบาลนี้
เออ เรื่องเป็ดเป็นไง
เป็ด
ที่พยากรณ์ไว้เมื่อวานเออ
เมื่อวานเมื่อวานเราคุยกันว่าที่ผมถามว่าเดี๋ยวถ้ามันถ้าเป็ดเป็นสัญลักษณ์ของความเคลื่อนไหวทางการเมืองไปแล้วเนี่ย ถ้ามันไปปรากฏไปปรากฏอยู่ในสถานที่มันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วถ้าเป็ดไปเกิดในสถานที่ในช่วงเวลาประเทศนั้นมีปัญหาเนี่ย
อืม
อืม
เป็นไง
อืม เนี่ยเห็นเห็นว่านะ อะไรคุณปองอัญชลีเนี่ย บอกบอกมาว่าที่บอสตันที่บอสตันนี่มีสถานที่แห่งหนึ่งเป็นสถานที่ระลึกถึงพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลนะครับ
ครับ
ครับ
เขาเรียกว่า King ภูมิพล Memorial ตรงนั้นนะเพราะว่าท่านมีพระประสูติการที่นั่น
อืม
ก็มีคณะที่เขาไม่ค่อย happy กับเมืองไทยเขาก็ไปกุ้มลุมมาอยู่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็เอาเป็ดไปด้วยนะเนี่ย
อืม
แล้วก็มีคนไทยบางคนนะฮะท่านก็ไปยืนปกป้องอนุสรณ์สถานแห่งนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าปรากฏการณ์เป็ดนี่ไม่ได้อยู่กับที่นะ
เป็ดเดินไปเรื่อย
เเป็ดเดินไปเรื่อยๆนะ เป็นภาพเป็นอะไรนะฮะอันนี้ไม่รู้ว่าคุณปองอัญชลีเป็นยังไงบ้างทาง editor พอทราบไหมถ้าเวลาไม่พอจะเอาไงดี
ๆโอ้โหเวลาเราจะไม่พอ
โอ้โห
อืม
เวลาน่าจะไม่พอเอา
แต่เอาเอาเอาผมผมแพมๆให้แล้วกัน อาจจะเราคงต้องคุยเรื่องนี้นิดหน่อย
เป็นยังไงฮะอย่าแพมเยอะนะ
แพมนิดเดียวพอก็ได้ข่าว
แพมนิดเดียวนะครับ
อืม
พอดีจิ้งจกตัวใหญ่มันเดินไปแถวแถวลาซาน
อ่า
เอาเหรอ
ไปแถวลาซาน ตอนนี้ฮะ เจ๊เราเนี่ยเจ๊ปองเราเนี่ย
ครับ
เหมือนจะตกที่นั่งลำบาก
เออ
ออกจากเนชั่นไปนะฮะ แล้วก็ไปไปกับเสต้อยอะนะเสต้อยเสต้อยเนี่ยเสต้อยเรียกว่าเสต้อยเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ต้อยนี่เท่ดีนะเหมือนทหารนะอืม
นะเสต้อยเนี่ย แล้วนี่รู้สึกจะดิวมีปัญหาครับอาจารย์
เอา
ไอ้ที่ว่าสองร้อยสองร้อยอะไรเนี่ย
อ่าแล้วและแล้วชุดที่ออกไปกับเจ๊ปองเนี่ย
เอา
หลายคน
ก็ต้องไปตามกันนะครับ
ก็ต้องตามๆกันอยู่แล้ว
เพราะว่าไอ้ทุนที่ออกทั้งหมดเนี่ยเขากะไว้ว่าจะไปขึ้นท่า เอาเอาเรือมาเทียบท่าใหม่
อ๋อโปะล่มหรือเปล่า
แล้วดันไอ้ข่าววงในออกว่าคุยไม่ลงตัวดีลนี้
อือหือ
เพาะล่มเลยเหรอ
โปะล่มโปะล่ม
เวรกรรม
ก็จริง ๆเขาต้องกะว่าเนี่ยวันนี้ผังใหม่ต้องออกนะผังหนึ่งธันวาต้องออก
อ่า
อืม
กลายเป็นฝั่งสื่อค่ายค่ายน้ำเงินเนชั่นออกผังใหม่แล้ว
อืม
พรุ่งนี้น่าจะออกผังใหม่แล้วก็จะมีเตรียม
อืม
open house อีก
อืม
แต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่ฝั่งเจ๊ปองไปเนี่ย
ยังเงียบอยู่
เงียบอยู่แล้วผังก็ไม่ออก
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้น่าจับตาเดี๋ยวผมจะมา พูด insight ให้ฟังเดี๋ยวต้องคุยกับจิ้งจกตัวใหญ่เขาสักแป๊บนะครับ
ครับ
สักวันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว
ครับ
น่าจะถ้าไม่ถ้าถ้าไม่คลาดเคลื่อนนะพรุ่งนี้น่าจะคุยเรื่องนี้กันอย่างเมามันได้
อ่า
คงไม่ได้ไปอะไรเขาหรอกเพียงแต่ว่าเล่าถึงเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวของวงการสื่อให้ฟัง
อืม
ว่าวันนี้สื่อมันสื่อมันมีค่าแล้ว
อืมอืมอืม
อ่า
ฮะก็ต้อง
อ้าวโอเค
ก็ต้องติดตามในครั้งหน้านะฮะกับการพูดคุยกันเรื่องของสื่อมวลชน
นะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับสรุปรวมของวันนี้ก็คือว่าเอ่อการเป็นรัฐบาลของรัฐบาลของลุงตู่ของเรา จะอยู่ได้หรือไม่ได้ เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร ต้องรอลุ้นกัน นานไหมฮะคิดว่านานไหม
ผมทายนะ
อ่าทายทายอย่าทายแม่นนะ
ไม่นาน ไม่นาน
ไม่นานด้วย
อะไรไม่นาน
นั่นแหละครับผมแล้ววันนี้ก็คือทั้งหมดของ Podcast TheEditor นะครับ ผมพบกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ